สวัสดีค่ะเพื่อนๆและทุกๆท่านนะคะ ใครสนใจ roulette และเทคนิคการเล่น roulette นะคะ มาดูว่าแจนจะโชว์เทคนิคไหนต่อ เดี๋ยวแจนขอแคปหน้าจอ ว่าตอนนี้ยอดเงิน 57,361.33 แล้วนะคะ ว่าต่อไปยอดเงินจะเพิ่มหรือลดเท่าไหร่ มาดูว่าแจนใช้หลักการใดนะคะ แจนให้สังเกตตรงที่ว่า ถ้าสีแดงมา 7 ตัวแบบเนี้ย 1 2 3 4 นับใหม่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เนี่ย นี่ค่ะ มา 7 ตัว แบบนี้ค่ะ มา 7 ตัว เดี๋ยวขีดเส้นใหม่นะคะ ขีดเส้นใหม่อีกทีนึง แบบนี้ค่ะ ถ้าสีแดงมา 7 ตัว if seven time red, next time play red. ถ้าสีแดงมา 7 ตัวให้เล่นแดงนะคะ เพราะว่าแดงก็จะมาอีก ถ้าไม่มาอีก ไม่นานหลังจากนั้นก็จะมาค่ะ อันนี้ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟหน้าจอเรียบร้อยแล้วจะเล่นให้ดูค่ะ ถ้าเล่นก็เล่นเบาๆนะคะ You only play not a lot money, only small amount. โอเค ใส่ 50 ค่ะ โอเคนะคะ ดูกัน แป๊บหนึ่ง ดันอันนี้ไปไว้ตรงนี้ก่อน แดงมาไม่มาล่ะ มาค่ะ
สีแดง
เย้ ชนะ
14 คุณชนะ
แคปหน้าจอก่อนนะคะ เป็นหลักฐาน One red. โอเค When I tell you seven time red, next one red. Usually, if not, then the next one will be red. Or two or three time after that will be red. โอเค นี่ไงคะ ชนะตรงนี้ เดี๋ยวแคปหน้าจอแล้วให้ดูเลย เป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าตามหลักการนี้ ก็จะค่อยๆได้เงินทีเล็กน้อย อย่าเล่นแรงนะคะ ถ้าเล่นแรง เดี๋ยวตามทบไม่ได้ค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ